ไม่น่าใส่เดี๋ยวก็เห็น ใช่ เอ๊ะพี่เห็นแต่อย่างนี้พี่ไม่รู้ว่ามันเป็นร้านอาหาร
อืม
ไหนอะ
หน้าท่าเรือค่ะ ใช่ค่ะ เราต้องไปลงเรือแล้วก็ไปลงแพค่ะ
โบราณคดีใต้น้ำ
ไปค่ะเราก็ลงเรือกันนะคะ หนูนะอาหารอยู่หนู
อ๋อ
นี่พี่ปูต้องแบบนี้ให้ หุย จะถ่ายคลิป หน้ากระดกมัน
ภายในดีกว่า
หน้าจม ใช่ค่ะนี่ ไป มันมีเขากระบากสวย นะ บรรยากาศสิ ยอด
รักเธอจันทบุรี
ใช่
สวยมากค่ะ
นี่คันแล่นมาค่ะเนี่ย
อ๋อ นี่นะคะเราจะไปที่นี่กันนะคะ เพราะมันมีสะพานด้วย มันมีสะพานด้วย ท้องฟ้าสวยมาก
เขินเขามองกันนะเขินเอาไป ดูเขาค่ะ
เขาไม่รักอ่ะ
พี่รบกวนขอน้ำก่อนได้ไหมพี่ต้องทานยา
ได้ค่ะ
ขอน้ำ
ตัวเหนียวใช่
ข้าวเหนียวอ่ะ
เอาสั่งมากินด้วยแค่นั้นนะ จะได้ไม่ต้องถาม <laughs> ว่ากินอะไรอ่ะ
ช่วยกันดู
หนูจำที่คันแลนกินได้
อ้าว
อันนั้นก็ถ่ายเหมือนแบบ มาริโอที่เปิดให้ดูอะแหวว มาริโอ
อ๋อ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 
เอาเลย
เอาเลยนะ
เอาเลยครับ
ดีนะเรามีคนที่เข้าใจพวกเราเนี่ย ไม่งั้นเขารำคาญเรากันตาย
เจ๊กวนไอ้นี่หน่อยดิ
อ้อมหนูถึงอะไร
ต้มยำ
อ้อมอ่ะ
เออ โอ้โห
โอ้โห
สายคอนเทนต์
พี่สายธรรมะนะ แต่
จริงเหรอ
เอาจริง
อ๋อ ใช่ค่ะล่องเรือหา ล่องเรือขึ้นฝั่ง ล่องเรือมา แล้ว
รวมแล้วสิ รวมแล้ว ไม่ได้ถ่าย แม่ก็วนอันนี้นะ
ในกระบวนตรงนี้ ไม่เห็น
<laughs>
โอ้โอ้ถ่ายมานี่เหรอ
ค่ะ
หัวเป่งเลย
ถ่ายแต่กล้องหลังถ่าย
ใช่ เนี่ย
ถ่ายมาไม่เห็นเลย
เห็นแต่ต้องถ่ายกล้องหลัง ไปกันต่อ